เ yeah. สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนสวัสดีครับกาแฟมาม่าจะหกนะนี่ลูกนอนนอนนอนวันนี้เราจะทำอะไรกัน oh, โอมาโอมาอะไรนี่ no, งานหนูเยอะแยะ Why วฮะวันศุกรบอกว่าจะเก็บอ่าเลื่อนอีกแล้วไม่อยากเก็บมาซื้อ shopping เอาให้มุกอุมาเองค่ะอุมาป๊าพอให้ทำงานอีกเกียงงานไม่ทำงานจะไปช้อปปิ้งอจะมาอุมาเป็นจะมอุมมาช้อปปิ้งตายตายตายพาทำงานทำการรู้มาม่าเอากล่องเอาอะไรมาหมดแล้วนั่นนี่ป๊าๆบอกเอาไว้ก่อนพะคิมนป๊จะรอวันไหนวันศุกร์ มินิคุ้มมีปั้นแต่โฟลามมาิชเต็มกับแบตรี่ใส่ถุงแล้วก็เอาอันนี้ใส่กล่องริงคุมมีหมามาัดผมไม่ชิงตุ๊กตาใส่กล่องแบบนี้ไม่ต้องมัดไม่พันกันอยู่แล้วอ่ะฮะพันพันแล้วก็เอากล่องมาให้ป๊ะป๊านี่กล่องโน้ก่องอย่างนี้ ใส่กล่องแบบนี้ก็ไม่ต้องเอาหนังยางมาลัดก็ได้ไอแล้วก็ปิดดีๆมาแม่ตกขับพุทเแบยบนะอยู่ตรงนี้มันหลุดเฉยๆเดี๋ยวมามา่เอาใส่นี่ยมาด้วยจุย๊บจุ๊บเองหนูก็เอาลกูกบอลใส่เลยลกูลกลูกบอลใส่กล่อง ทั้งหมดเลยลูกท no ั้งหมดเลยอ่าฮะอันนี้นี่เห็นไหมแตกแล้วอันนี้ก็จะเป็นลูกเก่าๆสมัยก่อนเนาะสมัยเก่าๆเนาะแตกนะคะนี่แหละเวลาที่เราซื้อมาเนาะเวลาเราเก็บก็จะประมาณนี้แหละเวลาแขวนก็แตกเวลาเก็บก็แตกนะคะ บอลลูนฮะบอลลูนบอลูนที่แขวนอยู่นั่นไงลูกเอามาใส่กล่องบอลลนที่ถุง่ฟ้์ทโอเควางเบาๆดูวางเบาๆระวังไม่ถ้าอเฝาสิ่งที่เอนลอไม่้นจะเสย หมดแล้ว <laughs> ปีหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่นะคะปีนี้เราก็ทำการแพคเก็บเรียบร <ap> ้อยเนาะแล้วตัอ <un> ังกฤษได้เวลาคุณเล่นซีมันแล้วคุตัวยาวสยาวส์ได้66บอสส์ส์ส์ตัวตซิก6บอสส์ส์ส์สัวตัวตัวนี้ kannst kann Kerzen baba. Hör Kerzen? nur Kärtchen, Kerzen? bitte. Hör mal nur Ja, huh? yeah, Big noch? Yes, you make it a lot. Mm -hmm. okay. the what? Mhm. Okay. Labang khan na, look. You find one like this one, you know, you find it. Like, okay. Get this fine one already. Uh -huh. Mhm. Mm uh -huh. Aber ist der mhm. das nicht? Da? Ja. Okay. ja. Das ist dann zu Das ist ja Und die Sterne, dann auch da. Ich weiß schon, ich hab, hab. ich schon Sterne? Hast du schon Sterne? Oh, ich Sterne, doch, keine Sterne. So, Sterne. Ich hab da einen Sterne, du so ein da. So,

น้องรูดท hmm? ี่ใชหอุิเด็กุฒิเปล่าิเด็วุฒิเด็กวิด็กนี่ส่วนหนุ้ิเดิกนี่สินก่องอันนี้ระวังนะลูกแหลมๆนี่ที่มือหนูนะนี่ขอชขวัญวิเปานิสอะตอมสติกองวันั่อีกั้อใส่ได้อี่กอ Okay, Og en lille lille sæt der ikke luft. Okay, tag det, tag det. Hvor nu af PC? hun PC hvor meget er det lige hmm? papar? Okay, tag kongen med. Mamma, for at putte det inde i det for mamma, อันัวงอนี้ทุ้งไปทุ้งโอเคอันนี้ทุ้งอะมาโอ้ยสีสุดปุหนูอย่าดึงนะลูกระวังล้มนะลูกนะค่อยๆจับดีๆระวังพังนะโอเคเทียนอันนี้คือ,อนนเราสามารถใช้ให้หมดได้เนาะแต่ว่า เชิงเทียนอันนี้นะคะเดี๋ยวแม่จ๋าจะเอาออกเนาะเอาไปเก็บนะคะเพราะว่าหมดเทศกาคลคริสต์มาสแล้วอันนี้ไปเก็บแต่เทียนเดี๋ยวเอาไว้ใช้ต่อไปให้หมดนะคะนี่นี้เทีนี้เราก็จะหกเข้านะคะ เอากล่องละปะกระต้องแหววดาวหอเดี๋ยวต้องวางไว้ก่อนวางไว้ก่อนมาป๊าไปเอากล่องมาใส่เขาจะมีกล่องใส่โอซิโบลมาซิบอลาซิโบนเราเพียะระวังตกนะลูกโอเคป่ะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวป๊ายังไม่หมด Wet, weht, wird. Hm. Da ist eine ein Back, Alex. Du? So.

อย่าดิซี็อกซ์ลืมลืมขาคายสก,กูก่อนปะ this one out and then we can yes ลืมขาลืมขาต้องเอาขาไปใส่กล่องด้วยนะคะเดี๋ยวเวลาตั้งจะยากหาขาไม่เจออือหือ ใช่ทันนี้ก็เป็นไฟต่างๆเก็บใส่เวลาเราเอามาใช้ก็จะง่ายนะคะเขาก็จะบบพันกันเนาะ,อะเอามาลื้อเร็วลือช่วยป๊าป๊าเร็วๆเอาไปไว้ชั้นใต้ดินลูกไม่ได้เอาขึ้นบนบ้านมาบ้าน เ oh, อามาจากทางนี้อันนี้ออกก่อนทําได้เปล่าเชี่ยอฮะอฮะตัดสีแดงนะอย่าตัดอย่าตัดไอ้นี่นะสีแดงสีแดงหนุก huh. สีแดงเห็นไหมมองเห็นไหมเดี๋ยวมามาไปช่วยได้เหรอ โอเคกูดเอาเอาเอาเขาเป็น hmm. น uh, mm ักกูเออดึงออกมาอือย่ากูดตังเกตก็อันต่อไปด้วยอันต่อไปด้วยโอ้โอ้เบาๆบเบาเระวังตัดสายไฟนะระวังสายไฟระวังนิ้วด้วยได้ไหมตกลูกอลโอเคกูดบอย next อืมห um, ืมบอยเก่ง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 แท้วันนี้นี่โอ้จะได้รางวัลแล้ววันนี้นี่เก่งระวังสายไฟนะอืมฮึเคระวังนะโอเคอีกอันนึง

ปีหนาถเกิดว่าเห้าอยากเแคดสีใหม่เราก็แค่ลือ้อลื้อแล้วก็ทำใหม่นะคะ อันนี้ก็ต้องเก็บนะนี่ค่าน,นี้ก็เก็บด้วยนะคะอันนี้ที่เป็นพวงมาลัยสีขาวสีเงินย่ามาเจอย่าขอไปแล้วนะคะที่ว่าอ่าแม่จ๋าเอามาตั้งไว้ตรงนี้เนาะนี่ย่าขอไปแล้วนะคะก็เลยให้ย่าไปเนาะเสร็จแล้วอันนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะเอาออกเนาะแล้วก็หรือนะคะ และอันนี้ก็คือทุกเทศกาลเราก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะบ่กว่าจะเป็นเทศกาลกระต่ายนะคะเราก็ปรับเปลี่ยนให้เข้ากับเทศกาลกระต่ายหรือใบไม้เปลี่ยนสีหรืออะไรต่างๆเนาะเราก็สามารถดัดแปลงได้นะคะแล้วก็กระถางอันนี้นะคะเดี๋ยวแม่จ๋าจะเอาอะไรที่เป็นแบบคริสต์มาสคริสต์มาสออกเนาะนี่อย่างเช่นตุ๊กตาอันนี้ก็ออกดอกไม้นี่ก็เอาออกนะคะ โบที่เป็นแบบคริสต์มาสแบบนี้ก็จะเอาออกเนาะนี่เอาออกเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่จ๋าก็จะมาแต่งใหม่นะคะประมาณนี้เนาะแล้วก็อันไหนเป็นคริสต์มาสที่เราอันนี้ก็คือจะเอาออกเหมือนกันแล้วก็แต่งใหม่นะคะเพื่อจะเอาไว้ประดับบ้านอะไรประมาณนี้เนาะนี่ตุ๊กตาคริสต์มาสก็เก็บนะคะ เก็บใส่ถุงจะได้ไม่ชํารุดเนาะหาถุงมาใส่ไว้นะใส่ถุงไว้นี่ก็จะยืดการใส่งานไปได้อีกนะคะปีหน้าเราก็ไม่ต้องซื้อนะคะนี่อย่างตุ๊กตาแบบนี้